สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
Meaningful Band นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ การทั่วหน้านะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม Meaningful Band ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีนะครับ ปีใหม่นี้ผลงานหนังสั้นเนี่ยมีแน่นอนชัวร์ครับ แล้วก็ผลงานใหม่ๆ รายการใหม่ๆ ก็จะมีแน่นอนนะครับอ่ะเซ็งมีอะไรฝากคุณผู้ชมไหม
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ขอให้ มีสุขภาพที่ดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ เงินทองไหลมาเทมาครับขอบคุณครับ
พูดเหมือนพี่เลยเนาะ อ่ะเอตันฝากเลยครับเอตัน
ก๊อปก๊อปก๊อป เออสวัสดีครับเอตันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับผมก็หนังก็จะเรียงมาเลยนะครับตั้งแต่เรื่องอะไรนะ
อ๋อตั้งตอนปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ตั้งแต่พอไอเนี่ยอะไรนะ
เคียงข้าง
เออตั้งแต่เคียงข้าง part หนึ่งจนมาถึง Emotion part สองนะครับจนสิ้นปีฮะ
อ่าใช่ครับ
จนตอนนี้ก็จบที่ Emotion นะครับปีนี้ แล้วปีหน้าจะมีอะไรอีกก็รอติดตามนะครับ
แต่ต้นปีหน้ามี ใช่ผลงานใหม่มีแน่นอน
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ไปเที่ยวต่างไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เราไปเที่ยวได้ป่าวะตอนนี้
มันมันไม่ได้
ล็อกดาวน์
ไม่ได้ เออก็ อยู่บ้านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าช่วงนี้มีสถานการณ์โควิดกลับมาอีกแล้วก็อยากจะก็อยากจะให้แบบว่าดูแลสุขภาพกันก็ใส่แมส พกเจลนะครับผมแล้วก็ถ้าแต่ที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปนะครับอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับผมอ้าวเขากล้องจัดครับ
ครับผมข้อกล้องครับ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสามคนนะครับผม และหนังสั้น จากช่อง Meaningful Band นะครับผมแล้วก็ ไอ จี ของพวกเราทั้งสามคนด้วยครับ
นะครับใน ไอ จี เนี่ยจะขึ้นตรงหน้าจอนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
เนี่ยครับ อ่ะอ่านี่นี่ อ่ะว่าไอ้ดีดไม่ดัง
โอเคโอเคโอเค ยังไงก็
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออก็ขึ้นให้ครับคือตัดต่อคนตัดต่อจะขึ้นโอเคก็มาเจอคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ Meaningful Band ด้วยครับเวลาเราลงคลิปใหม่ปุ๊บพวกคุณก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเส่งเอตันเขากองขอลาไปก่อนนะครับ
กิ้งกิ้ง
สวัสดีค
สวัสดีคร
สวัสดีปีใหม่ครับ
รั
ับ
บสวัสดีปีใหม่ครับ
บ๊ายบาย
Merry Christmas
Happy New Year